Good Day Station Podcast สถานีเพื่อวันดีๆของคุณ ฟังเพลินทุกรส สนุกได้ทุกวัน
ซองนาไลซ์อะไรในเพลง
Songnalyze อะไรในเพลง
และยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Songnalyze รายการที่จะพาคุณเข้าสู่ห้วงของทำนอง และรับรู้ถึงมุมมองที่หลากหลายของบทเพลง ที่กว่าจะมาเป็นเพลงที่ทุกคนได้ยินกัน และตอนนี้ทุกคนก็อยู่กับเทียนชยานีค่ะ ในวันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับบทเพลงที่ลึกซึ้ง และกินใจของศิลปินหญิงจากเกาหลีใต้ Lee Hi กับเพลงที่มีชื่อว่า Breathe ซึ่งเพลงนี้ไม่เพียงแต่เป็นเพลงที่มีความหมายลึกซึ้งเท่านั้น แต่ยังมีความเชื่อมโยงกับชีวิตของคนเราอย่างแน่นแฟ้น โดยเนื้อเพลงพูดถึงความรู้สึกเหนื่อยล้าทางจิตใจ ความทุกข์ และความกดดันที่คนเราต้องเผชิญในชีวิตประจำวัน ซึ่งใครหลายๆคนอาจได้ผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากแบบนี้มาก่อนค่ะ เพลง Breathe เป็นเพลงที่โดดเด่นและมีความหมายมากๆในหลายแง่มุม ทั้งในด้านของดนตรีและเนื้อหา เพลงนี้ถูกปล่อยออกมาในปี 2016 และถือเป็นหนึ่งในผลงานที่ทำให้ชื่อของ Lee Hi นั้นกลายเป็นที่รู้จักในวงกว้าง เพลง Breathe หรือในภาษาเกาหลี ฮันซุม ซึ่งแปลว่าลมหายใจ หรือการถอนหายใจนั้น ถูกตั้งชื่อแบบนี้ ก็เพราะต้องการสื่อถึงความรู้สึกที่เกิดขึ้น เมื่อคนเรารู้สึกเหนื่อยล้า ท้อแท้ หรือผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบาก และการถอนหายใจก็เป็นหนึ่งสัญลักษณ์อย่างหนึ่งของการปลดปล่อยความเครียดและความกดดัน ซึ่งเป็นสิ่งที่เนื้อหาของเพลงต้องการจะสื่อออกมา ชื่อเพลงนี้จึงมีความหมายที่ตรงกับเนื้อหาของเพลง ซึ่งกล่าวถึงการเผชิญกับความยากลำบากในชีวิต และการหยุดพักเพื่อหายใจเข้าลึกๆ ก่อนที่จะก้าวต่อไป เพลงนี้เหมือนเป็นการบอกผู้ฟังว่า ไม่เป็นไรที่จะรู้สึกเหนื่อย และไม่เป็นไรที่จะหยุดหายใจสักครู่หนึ่ง ซึ่งเป็นข้อความที่มีความสำคัญในการให้กำลังใจ และปลอบประโลมคนที่กำลังอยู่ในช่วงเวลาที่ยากลำบาก ดังนั้นชื่อ Breathe จึงถูกเลือกมาเพื่อสะท้อนถึงการปลอบโยน และความเข้าใจต่อความรู้สึกของผู้ฟัง เพื่อเตรียมพร้อมในการเผชิญหน้ากับสิ่งต่างๆที่กำลังจะมาถึง โดยจะมีท่อนหนึ่งที่แปลได้ว่า ถ้าหายใจลำบากมากเกินไปเมื่อเธอรู้สึกเหนื่อย นั่นถือเป็นการบรรยายถึงสภาวะที่เรารู้สึกเหมือนกับว่าเราหายใจไม่ออก ความรู้สึกกดดัน หรือเครียดจนไม่สามารถทำอะไรได้ดังใจ ซึ่งนั่นเป็นสัญญาณที่กำลังบอกเราว่าเราควรหยุดพัก Lee Hi ได้ให้เสียงร้องที่มีความนุ่มนวลและเต็มไปด้วยความรู้สึก เหมือนกับว่าเธอกำลังปลอบประโลมหัวใจของเรา เป็นเหมือนเพื่อนคนหนึ่งที่บอกว่า เธอไม่จำเป็นต้องทำทุกอย่างด้วยตัวเอง เธอก็สามารถพักได้ ดังนั้นชื่อ Breathe จึงถูกนำมาเพื่อสะท้อนถึงการปลอบโยน และความเข้าใจต่อความรู้สึกของผู้ฟัง อีกทั้ง Lee Hi ยังได้แบ่งปันว่าการร้องเพลง Breathe เป็นเรื่องที่ท้าทายทางอารมณ์ เพราะเธอต้องถ่ายทอดความรู้สึกของเพลงออกมาให้ดีที่สุด เพื่อให้ผู้ฟังได้รับรู้ถึงความจริงใจและการปลอบประโลมที่เพลงนี้ต้องการสื่อออกไป อีกทั้ง Lee Hi ยังได้แบ่งปันว่าการร้องเพลง Breathe เป็นเรื่องที่ท้าทายทางอารมณ์ เพราะเธอต้องถ่ายทอดความรู้สึกของเพลงออกมา เพื่อให้ผู้ฟังได้รู้สึกถึงความจริงใจ และการปลอบประโลมที่เพลงนี้จะต้องการสื่อออกไป เธอบอกว่าเธอได้ใช้ประสบการณ์ส่วนตัวและความรู้สึกจริงๆในการร้องเพลง ทำให้เพลงนี้มีความหมายพิเศษสำหรับเธอด้วย ทั้งยังมีการเปิดเผยในภายหลังว่า เธอเคยต่อสู้กับอาการแพนิคหรือ Panic Disorder และนี่เป็นหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้เพลง Breathe มีความหมายลึกซึ้งสำหรับเธอมากยิ่งขึ้น แม้ว่าเพลงนี้ไม่ได้ถูกแต่งขึ้นมาเพื่อสะท้อนถึงการต่อสู้กับโรคแพนิคโดยเฉพาะ แต่ความรู้สึกของการหายใจ หรือถอนหายใจ ของเพลงนั้นก็สอดคล้องกับประสบการณ์ส่วนตัวของเธอ ในการเผชิญกับความยากลำบากทางจิตใจ การที่เธอมีอาการแพนิคทำให้ Lee Hi เข้าใจอย่างลึกซึ้งถึงความสำคัญของการหยุดพักหายใจ และการปลอบโยนตนเอง ซึ่งทำให้เธอสามารถถ่ายทอดอารมณ์ และความรู้สึกในเพลงนี้ได้อย่างเต็มที่ ดังนั้นเพลง Breathe จึงไม่เพียงแต่เป็นบทเพลงที่ปลอบประโลมใจผู้ฟังเท่านั้น แต่ยังเป็นการสะท้อนความรู้สึก และประสบการณ์จริงที่เธอเคยเผชิญอีกด้วย ซึ่งครั้งแรกที่เราได้ฟังเพลงนี้นั้น ถึงเนื้อเพลงจะเป็นภาษาเกาหลีที่เราฟังแล้ว อาจจะไม่ได้รู้ถึงความหมายทั้งหมด แต่น้ำเสียงของ Lee Hi และทำนองที่ดำเนินไปด้วยเปียโนแบบบัลลาดนั้น เราก็รู้สึกเหมือนกับได้รับการปลอบโยนหัวใจจริงๆ และพอได้ฟังบ่อยมากขึ้น ได้อ่านความหมายของเนื้อเพลง และได้รู้ถึงที่มาที่ไปของเพลงแล้ว ก็สามารถทำให้คนคนหนึ่งเหมือนกับได้ชุบชีวิตใหม่ เหมือนมีน้ำเลี้ยงมาหล่อหัวใจในวันที่รู้สึกเหนื่อย และไม่รู้จะหันไปหาใคร เราจึงขอให้คุณผู้ฟังที่ได้ลองฟังเพลงนี้ ก็ได้รับการปลอบประโลมหัวใจเช่นกันค่ะ และใน episode นี้เราก็ได้รับรู้ถึงแรงบันดาลใจ และความหมายของเพลงที่ถ่ายทอดออกมา เพื่อปลอบโยนหัวใจอย่าง Breathe ของ Lee Hi สุดท้ายนี้ไม่ว่าคุณผู้ฟังจะเจอเรื่องราวแบบไหน จะเหนื่อยล้าเพียงใด ก็ขอให้บทเพลงนี้ทำให้คุณได้พักหายใจ และพร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้าค่ะ โดยคุณผู้ฟังสามารถรับฟัง episode ต่อไปของ SongnalyzePodcast หรือเนื้อหาอื่นๆของ Good Day Station Podcast ได้ทาง YouTube และ Facebook Good Day Station พบกันใหม่ episode หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ